สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ยายกิดก็สิมาอัปเดตข่าวต่อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ขอเป็นข่าวบันเทิงเนาะค่ะเนาะบันเทิงล้วนๆเลยเด้อค่ะเด้อก็มีลุงพลป้าแตนแล้วก็มีอ่าคุณอุ๊บวิริยะมีน้องไอ้นำแล้วก็ อ่ามีคุณอ่า Impossible นำเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะมื้อนี้เด้อเป็นไปเว้าแบบว่าสำบายๆ relax relax นะคะพี่น้องค่ะเอาอันคนแรกเลยเนาะค่ะเนาะคือลุงพลเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี่ลุงพลเราก็ไปฉีดโบท็อกซ์มาเด้อค่ะเด้ออยู่ร้านอ่า เกตกมลคลินิกค่ะพี่น้องคะเป็นร้านอ่าเสริมความงามเป็นร้านแบบว่าร้านเกี่ยวกับศัลยกรรมความงามนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะอ่าอ่าคุณหมอปลากับท่านอ่ากับคุณฟ้านะคะพี่น้องคะคุณน้ำฟ้าเนี่ยพาเราไปเด้อค่ะเด้อไปฉีดโบท็อกซ์มันถอดสำหรับลุงพลแล้วก็ป้าแตนนี่เฮ็ดคิ้วค่ะพี่น้องคะเฮ็ดคิ้วสวยเรียงงามเลยเด้อค่ะเด้อแล้วก็ต่อขนตานำค่ะพี่น้องคะออกมาแบบขนตาเด้งยังคักเลยเด้อค่ะเด้อสำหรับป้าแตนส่วนลุงพลก็คือว่านั่นล่ะค่ะพี่น้องคะฉีดโบท็อกซ์เราเราล่ะพอเราเป็นพรีเซนเตอร์เห็นบ่ค่ะพี่น้องคะที่ว่าข่าวตะก่อนๆน่ะพี่น้องคะที่แบบว่าเฮาอ่านข่าวมาตะกี้ว่าเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ของอ่าร้านสวยเสริมสวยความงามน่ะค่ะพี่น้องคะกะร้านนี้ล่ะค่ะตอนนั้นเฮาอ่านว่าเพิ่นเพิ่นได้ค่าตัวห้าแสนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนเมื่อวานนี้บ่ได้บอกเด้อเด้อเด้อค่ะเด้อว่าค่าตัวเท่าใดแต่ยายกิดคิดว่าห้าแสนค่ะพี่น้องคะพอเคยออกข่าวไปแล้วแม่นบ่อันร้านเสริมสวยว่าสิจ้างเราราคาห้าแสนน่ะพี่น้องคะยายกิดคิดว่าเป็นประมาณนั้นล่ะสำหรับลุงพลเนาะค่ะเนาะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของร้านนั่นล่ะค่ะพอพอฉีดโบท็อกซ์เรียบร้อยแล้วบ่พี่น้องค่ะก็มาถ่ายหน้าร้านกับเจ้าของร้านล่ะหน้าก็เต่งตึงเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าบ่พอเสร็จเสร็จสรรพแล้วแม่นบ่พี่น้องคะฉีดเรียบร้อยแล้วแล้วนะ มาที่นี่เราก็ไปอ่าเฮ็ดอ่าวิดีโอเด้อค่ะเด้อวิดีโอของอัน อ่าของอันอ่าอิหยังก็ของอันชานะคะพี่น้องคะชาเพื่อสุขภาพน่ะมามาดี้พีชน่ะพี่น้องคะของอันคุณบิ๋มซีโฟนะคะพี่น้องคะหลังจากว่าฉีดหน้าเต่งตึงงามแล้วหล่อแล้วนะพี่น้องคะเราก็เลยไปเป็นเฮ็ดเอ่อเฮ็ดวิดีโอสั้นนะคะพี่น้องคะประมาณสามนาทีเนาะค่ะเนาะที่แบบว่าในเซ็นสัญญาไว้น่ะพี่น้องคะว่าคุณปิ๋มซีโฟสิเฮ็ดวิดีโอนำน่ะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะ อ่านั่นละพอฉีดโบท็อกซ์งามเรียบร้อยบ่เพิ่นก็ไปถ่ายถ่ายเฮ็ดวิววิวเอ่อเขาเอิ้นว่าเฮ็ดวิดีโอเนาะค่ะเนาะเฮ็ดวิดีโอสั้นกับคุณปิ๋มซีโฟล่ะประมาณนี้แล้วค่ะเด้อพี่น้องแล้วก็ก็สิได้เงินเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นที่แถลงข่าวไปแล้วเนาะว่าอาจจะถ่ายแบบวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่เราก็จะได้อีกแสนนึงแม่นบ่พี่น้องคะแล้วก็มาแถลงข่าวก็จะได้อีกห้าหมื่นรวมเบิดก็สิเป็นสามแสนแม่นบ่พี่น้องคะที่สำหรับคุณปิ๋มซีโฟน่ะให้ไปแล้วแสนห้าแม่นบ่นี่ถ่ายวิดีโอมื้อนี้น่ะค่ะพี่น้องคะแม่นบ่ก็จะได้อีกแสนนึงแม่นบ่หลังจากถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วถ้าเรามานั่งแถลงข่าวแม่นบ่ก็จะได้อีกห้าหมื่นรวมก็เป็นสามแสนค่ะพี่น้องคะประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อแล้วก็ส่วนว่าเราขายได้เอ่อล้านกล่องก็สิได้ล้านบาทคือว่าน่ะประมาณนั้นล่ะอันนี้คือพิเศษนะคะพี่น้องประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าได้ค่าตัวค่าทำงานก็ล้านนึงแล้วเด้อค่ะเด้อละได้ล้านนึงอยู่ภายในหกเดือนน่ะนะมาประมาณนั้นล่ะแต่ร้านเสริมสวยคิดว่าห้าแสนน่ะพี่น้องคะที่ที่ให้คิดเว้าข่าวไปแล้วเนาะค่ะเนาะแต่เมื่อวานนี้บ่ได้บอกหรอกค่ะพี่น้องประมาณนั้นล่ะคือว่าสวยรอตาม ตามอ่าเสริมสวยแล้วค่ะพี่น้องคะก็ออกมาดูดีล่ะค่ะพี่น้องร้านเสริมสวยของเพิ่นเป็นพรีเซนเตอร์ก็ชื่อว่าเกตกมลอ่าคลินิกนะคะพี่น้องคะอ่าคุณน่ะภรรยาหมอปลาก็เป็นลูกค้าก็แบบว่าไปเฮ็ดผ่านประจำนะคะพี่น้องคะเป็นเป็นลูกค้าประจำเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็มีหลายสาขาอยู่ค่ะพี่น้องคะคันยายกิจจำบ่ผิดนะมีสิบสองสาขาน้ำพร้อมเด้อค่ะเด้อสำหรับร้านเสริมสวยร้านนี้นะคะพี่น้องคะมันเป็นเสริมสวยเสริมความงามนั่นเนาะค่ะเนาะสำหรับอ่าลุงพลค่ะพี่น้องคะบาดที่นี่ส่วนน้องไอสารวัตรเด้อค่ะเด้อน้องไอสารวัตรมื้อนี้ก็ถ่ายอันเคินอิหยังล่ะโทรศัพท์มาหาป้าถอนค่ะพี่น้องค่ะเป็นวิดีโอคอลนะยายจิก็เห็นนำเด้อค่ะเด้ออ่าซ่องพี่ต่อธนวัฒน์อันนั้นแทนแว่นเฮ็ดให้เบิ่งนะคะพี่น้องค่ะเรือซ่องพี่จิมจิมมี่ประมาณนี้แหละกินลืมค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเห็นน้องไอสารวัตรอยู่ถ่ายวิดีโอคอลมาหาป้าถอนเนาะค่ะเนาะก็บอกกับป้าถอนป้าถอนก็ดีใจค่ะพี่น้องค่ะน้องไอก็บอกว่า อ่าก็สิพยายามหาเวลามาหาอั่นบ้านกกอกอีกนะคะพี่น้องคะสำหรับน้องไอเนาะก็เว้ากันโดนเติบพี่น้องคะประมาณ สองสาม นาทีพุ่นล่ะก็เลยก็เลยแบบว่าบ๊ายบายกันนะคะพี่น้องคะสำหรับน้องไอก็คิดฮอดป้าถอนป้าจำลองคือเก่าแต่ว่าป้าจำลองเราบ่บ่น่าเว้านำเด้อค่ะเด้อเพราะเราเสียใจนะคล้ายๆว่าเราคิดฮอดแฮงหลายนะคะพี่น้องคะมีแต่ป้าถอนรับอันวิดีโอคอลนั่นล่ะสำหรับยายกิจเห็นเด้ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อส่วนคุณอุ๊บวิริยะค่ะพี่น้องคะอันที่บอกว่าเราอันจะย้ายอันแมวกับอันอ่าสามสิบตัวออกจากคอนโดแล้วพี่น้องคะเราได้บ้านแล้วเด้อค่ะเด้อเราได้บ้านแล้วแล้วก็ค่ะก็บอกว่าบ้านที่เราได้ถือใจแล้วเนาะค่ะเนาะก็เศร้าเป็นห่วงเราเราเด้อแล้วเด้อค่ะเด้อพอเราได้บ้านแล้ววันเถาะสำหรับคุณอุ๊บวิริยะค่ะพี่น้องคะที่ว่าย้ายออกกระทันหันน่ะได้บ้านแล้วแล้วก็ได้ถือใจนำค่ะพี่น้องคะแล้วว่าแล้วเราได้ได้แบบถือใจนำเด้อค่ะเด้อประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับอ่าคุณอ่าธนกิจ Impossible ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้กับแฟนคลับอ่าของเราเนาะค่ะพี่น้องคะจากกทมเนาะก็ซื้อนมซื้ออันนั่นซื้ออันนี้แล้วก็เอาไปฝากเราให้ไปฝากกัน อ่าคุณตาทวดกับยายทวดเราเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับคุณกิตอ่าธนกิจ Impossible นะคะพี่น้องคะแฟนคลับก็ใจดีมันบอกก็ซื้อก็ฝากเงินนะไปซื้อของไปให้อันตาทวดเฒ่าๆนะพี่น้องคะกับยายทวดนั่นล่ะแล้วก็ฝากเงินให้นำพอนิดหน่อยค่ะพี่น้องคะค่ะผู้เฒ่าก็ดีใจเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะสำหรับคุณธนกิจ Impossible ค่ะพี่น้องคะก็ได้ของฝากจาก เอฟ ซี คือกันเด้อค่ะเด้อแล้วบัดที่นี่ อีก เอฟ ซี ใจดีพร้อมเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ลุงพลค่ะพี่น้องคะใจดีค่ะพี่น้องอ่ากาสิซื้อดินค่ะพี่น้องคะอ่าถมหน้าบ้านมองอ่ะตรงข้ามหน้าบ้านลุงพลน่ะจำได้บ่พี่น้องคะมองร้านกาแฟน่ะตรงข้ามบ้านลุงพลนั่นน่ะมองหันล่ะค่ะพี่น้องคะมันเป็นขี้ตมแม่นบ่บัดที่นี่แฟนคลับใจดีค่ะพี่น้องคะโอนเงินไปให้แล้วก็ซื้ออ่าขี้หินแห่ล่ะพี่น้องคะขี้หินแห่แบบว่ามันบ่เป็นขี้ขี้ตมนะขี้หินแบบว่ามันเป็นก้อนหินน่ะพี่น้องคะนั่นล่ะไปเทหันให้สิให้เป็นลานจอดรถเด้อค่ะเด้อผู้คนไปจอดรถสิได้สะดวกสำบายนะเพิ่นก็ไปว่า เอฟ ซี ก็บอกว่าโอนตังไปให้แล้วก็ซื้อดินน่ะพี่น้องคะบ่แม่นดินดอกซื้อหินแห่น่ะพี่น้องคะไปถมที่แม่นบ่ถมหม้องหน้า อันตรงข้ามหน้าบ้านลุงพลนั่นล่ะตรงข้ามนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะจะได้แบบว่าบ่ได้เละตอนนี้ก็บ่มีผู้ใดจอดมันจอดมันเละบ่ล่ะพี่น้องคะฝนตกกันบ่มันเป็นดินดินเหนียวนะมันก็จอดบ่ได้ย่างก็บ่ได้แม่นบ่นั่นล่ะเพิ่นก็เลยอ่าใจดีค่ะพี่น้องคะก็เลยโอนตังไปให้แล้วก็สิเอาดินมาเทหินนะคะพี่น้องคะหินแห่เนาะบ้านเฮาเอิ้นน่ะค่ะพี่น้องประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะแล้วส่วนแฟนคลับลุงพลเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็มาค่ะพี่น้องคะหลายคือเก่าค่ะพี่น้องคะมาหลายอยู่เด้อค่ะเด้อเต็มรถบัสรถนั่นมานู่นนี่นั่นรถตู้รถหยังล่ะพี่น้องคะมาบักอย่างหลายเด้อค่ะเดินทางมาจากไกลไกลก็มาค่ะพี่น้องค่ะแบบว่าเพิ่นฮักเพิ่นคิดฮอดเนาะขนาดมื้อนี้บ่เห็นลุงพลเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็ยังเดินทางมาเด้อค่ะเด้อแล้วก็ส่วนของอ่าแม่ลุงพลค่ะพี่น้องค่ะก็อัปเดตนำนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะส่วนแม่ลุงพลมื้อนี้เราก็ไปย่างตลาดน้อยหน้าบ้านลูกชายเราเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เราก็ย่างตลาดน้อยวันเถาะมาที่นี่ส่วนน้องสาวลุงพลเนาะค่ะเนาะ ตื่นขึ้นมาค่ะพี่น้องคะแล้วก็แกงหวายค่ะพี่น้องคะแกงหวายสู่แม่กินแล้วก็สู่พ่อกินแล้วก็สู่ไอ้นักยูทูบเบอร์นั่นล่ะพี่น้องคะกินนำเนาะเจ๊กิดคิดว่าน่ะพี่น้องคะนั่นล่ะแล้วแกงหวายหม้อบักใหญ่หนึ่งเด้อค่ะเด้อแกงหวายใส่ไก่ว่าซั่นน้องสาวหลาลุงพลเด้อค่ะเด้อแกงหวายใส่ไก่ว่าซั่นจ้ะพี่น้องประมาณนั้นล่ะส่วนป้าจำลองกับป้าถอนก็ตำบักหุ่งอยู่คือเก่าล่ะพี่น้องคะแล้วก็มี เอฟ ซี ฝากเงินไปให้เนาะค่ะเนาะห้าร้อยบาทกับซื้อลอตเตอรี่ให้เนาะค่ะเนาะสำหรับอันป้าจำลองกับป้าถอนค่ะพี่น้องคะอ่าแล้วก็มื้อนี้ เอฟ ซี ก็ใจดีนำเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี เนี่ยของลุงพลน่ะใจดีก็เลยแจกขนมเส้นค่ะพี่น้องคะแจกขนมเส้นบรรยายจำลองน่ะนะที่เล่ามาเป็นขายอันพรีเซนเตอร์ขายนะคะพี่น้องคะนั่นล่ะ เอฟ ซี ก็เลยเหมาค่ะพี่น้องคะ เอฟ ซี เหมาเล่าแม่นบ่เหมาเล่าก็แจกนะคะพี่น้องคะแจก เอฟ ซี ที่แบบว่าไปเยี่ยมลุงพลน่ะนะอ่าแจกต่ออีกนะพี่น้องคะโอนเงินให้เพิ่นแม่นบ่ก็ซื้อขนมเส้นของเพิ่นนั่นล่ะแล้วก็แจก เอฟ ซี ที่มาเยี่ยมมายามลุงพลต่อน่ะค่ะพี่น้องคะบ่เห็นลุงพลก็บ่เป็นหยังเพราะก็ได้ของฝากไปนำจังซี่นะ เอฟ ซี ที่เพิ่นยุดเพิ่นแบบว่าเห็นน่ะพี่น้องคะที่ไลฟ์สดนะเพิ่นก็โอนตังให้ให้แม่นบ่ให้ให้ยายจำลองน่ะแล้วก็ยายจำลองแจกน่ะค่ะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะแล้วก็อืมแล้วก็ เอฟ ซี ใจดีท่านหนึ่งเด้อค่ะเด้อจากไลฟ์สดพี่ไอ้กิมมี่คือกันค่ะพี่น้องคะ อ่าเลี้ยงอ่าเลี้ยงลูกชิ้นอ่าช่องยูทูบเบอร์ค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นช่องเดียวเด้เลี้ยงเบิดซุคนน่ะค่ะพี่น้องค่ะเลี้ยงลูกชิ้นเนาะค่ะเนาะก็เหมาค่ะพี่น้องค่ะเหมาลูกชิ้นร้านป้าถอนนั่นล่ะพี่น้องยามมื้อแลงมันเถาะเหมาแล้วก็ตำบักหุ่งครกหนึ่งนำเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็โอนเงินอ่าอ่าให้ป้าอ่าให้ป้าถอนนั่นทาง ไลน์น่ะค่ะพี่น้องคะแล้วก็ให้ป้าถอนตำบักหุ่งให้สู่สู่อ่ายูทูบเบอร์กินน่ะค่ะพี่น้องคะแล้วก็เหมาลูกชิ้นนำนำน่ะค่ะพี่น้องคะเหมาลูกชิ้นป้าอั่น ป้าถอนนะคะพี่น้องคะแล้วก็ให้ยูทูบเบอร์กินนำกันน่ะนะนั่นล่ะเพิ่นใจดีเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ลุงพลมีแต่คนใจดีๆค่ะพี่น้องคะบ่มีคนขี้ถี่เลยเด้อค่ะเด้อสิขอบอกให้เออมาที่นี่ส่วนบ้านแม่น้องเอ่อส่วนย่าน้องอาชิเนาะค่ะเด้อมีมื้อนี้อ่ามื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะกับมื้อนี้ล่ะสองมื้อเพราะว่าเพิ่นมาอยู่สองมื้อ เพิ่นก็มีลูกค้าเด้อค่ะเด้อที่แบบว่าไปบ้านไปโฮมสเตย์แล้วนะคะพี่น้องคะเพิ่นมีลูกค้าสองคนอ่าก็สิเป็นคู่แฟนกันน่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะสิเป็นสามีภรรยาล่ะเพอนอนมุ้งเดียวกันเนาะนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็ไปพักอยู่บ้านน้องอาชิสองมื้อค่ะพี่น้องคะมื้อวันเสาร์ กับมื้อวันอาทิตย์เด้อค่ะเด้อแล้วบัดทีนี้ก็ตื่นขึ้นมาแม่เนาะอ่าเอ้ยบ่แม่นแม่ย่าน้องอาคีก็พาใส่บาตรแม่นบ่พี่น้องคะใส่บาตรแล้วเสร็จสรรพแล้วก็พาขึ้นไปภูเหล็กไฟเออบ่แม่นแม่นบ่ว่าบ่แม่นค่ะพี่น้องคะพาไปอั่น อันหม่องลุงพลไปอั่นสาบานนั่นแหมอ่าทับอ่าภูภูผาแอกค่ะพี่น้องค่ะพาไปภูผาแอกเนาะค่ะเนาะว่าสิขึ้นไปภูเหล็กไฟน่ะมันเพิ่นบ่ได้ไปค่ะพี่น้องค่ะเพราะมันฝนตกแล้วบัดทีนี้ก็ต้นไม้มันก็ขึ้นหลายนะเพิ่นว่าไปหน้าหนาวดีกว่าภูเหล็กไฟน่ะตอนนี้มันหน้าฝนตกนะเพิ่นเลยบ่พาขึ้นไปค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็พาไปแต่ภูผาแอกแล้วก็แล้วก็ไปอีกถ้ำหนึ่งถ้ำเก่าแก่ค่ะพี่น้องค่ะยายกีก็เพิ่งเคยเห็นอันอ่าย่าน้องอาชีพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอิ้นว่าถ้ำพระพี่น้องค่ะย่างเข้าไปในในจากถ้ำภูผาแอกอีกเด้พี่น้องค่ะเข้าไปข้างในอีกนะนั่นล่ะมีพระค่ะพี่น้องค่ะเป็นถ้ำแบบโบราณเพิ่นว่าถ้ำภูผาแอกนี่อันหลวงปู่ลิ้นเนี่ยเพิ่นมาเฮ็ดไว้เห็นบ่พี่น้องคะแต่ว่าถ้ำพระนี่อันถ้ำนี่มันเก่าแก่ก่อนอ่าก่อนถ้ำภูผาแอกอีกค่ะพี่น้องคะเพิ่นว่าเกิดมาก็เห็นเลยนะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะค่ะเด้อเพิ่นก็พาเพิ่นเป็นเป็นไกด์น่ะค่ะพี่น้องคะนั่นล่ะเพิ่นก็ได้ลูกค้าสองคนเด้อค่ะเด้อสำหรับอ่าร้านน่ะเสื้อผ้าของเราที่เราขายน่ะพี่น้องคะหน้าบ้านลุงพลนั่นน่ะเพิ่นก็มีหุ้นเด้อค่ะเด้อเพิ่นมีหุ้นกับดองแล้วค่ะพี่น้องคะกับแม่ดองนะแม่อันย่าน้องอาชีมีหุ้นกับอ่าหุ้นกับอ่าดองเพิ่นค่ะพี่น้องคะแล้วหุ้นกับแม่อาน้องอาชีนำเป็นนั่นเป็นร้านนั่นหุ้นสามคนเด้อค่ะเด้อแล้วก็ขายเสื้อผ้าคือว่าเพิ่นเพิ่นคิดให้ตัวละยี่สิบบาทนะคะพี่น้องคะอันเพิ่นไปรับมาขายนะรับส่งนะพี่น้องคะเพิ่นก็ได้ค่าขายตัวละยี่สิบบาทส่วนเสื้อที่แบบว่าภูเหล็กไฟหรือเสื้อที่แบบว่าเป็นเสื้อเชิ้ตน่ะเป็นของเพิ่นเองเด้อค่ะเด้อเพิ่นขายเท่าใดเพิ่นก็ได้เท่านั้นน่ะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าส่วนส่วนเสื้อผ้าที่แบบว่าเป็นลายผ้ากำมาลายแบบว่าผู้ไทยโน่นนี่นั่นน่ะนะเพิ่นได้อันขายตัวละ ตัวละสองร้อยอ่าถ้าส่งนำมาตัวละสองร้อยห้าสิบนะพี่น้องคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราบ่ได้ค่าขายตัวละยี่สิบบาทเด้อพี่น้องประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อสำหรับข่าวบ้านกกอกเนาะค่ะเนาะแล้วก็ก็คือเก่าค่ะพี่น้องคะคนก็หลายคือเก่าเนาะค่ะเนาะของก็หลายคือเก่าก็อัปเดตให้ฟังแบบนี้เด้อค่ะเด้อส่วนผู้ใดสิไปโฮมสเตย์บ้านอ่าย่าน้องอาคีก็ไปได้เด้อค่ะเด้อตอนนี้ก็คือว่าบ่มันว่างอยู่ค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเพิ่นก็อ่าที่เพิ่นจองมาก็แค่สองคืนเนาะค่ะเนาะที่มาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ติดต่อเบอร์โทรก็อยู่คือพวกเจ้าเบิ่งเลาะไลฟ์สดก็เห็นก็เบิ่งนั่นล่ะพี่น้องคะก็ไปแล้วเพิ่นก็สิเป็นไกด์พาไป อ่าขึ้นที่พวกเจ้าสิอยากไปไสเพิ่นก็พาไปน่ะค่ะพี่น้องคะแล้วก็ส่วนอ่า คืนหนึ่งสามร้อยเด้อค่ะเด้อบ้านนั่นบ้านอ่าย่าน้องอาชีที่บ่เฮ็ดโฮมสเตย์น่ะคืนละสามร้อยยามมื้อเช้าน่ะกินข้าวต้มกับกาแฟเด้อค่ะเด้อยามมื้อแลงน่ะกินข้าวนำเพิ่นนำกันค่ะพี่น้องค่ะได้กินข้าวสองเวลาค่ะยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อสำหรับแบบว่าให้เราไปเป็นไกด์เราก็คิดต่างหากเด้อค่ะเด้อแต่ว่าค่านอนน่ะคืนละสามร้อยค่ะพี่น้องค่ะคนละนะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับข่าวบันเทิงก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อคือเสร็จสรรพสรุปสรุปแล้วลุงพลเราไปเป็นพรีเซนเตอร์เด้อค่ะเด้อมื้อนี้ที่ว่าเราไปฉีดโบท็อกซ์น่ะบ่แม่นฉีดซื่อๆเด้อพี่น้องค่ะ อ่าเพราะว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์แม่นบ่เราก็ต้องฉีดให้เพิ่นแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็ต้องฉีดแม่นบ่ก็ต้องดูหล่อดูสวยนะพี่น้องคะนั่นล่ะเราไปเป็นพรีเซนเตอร์ที่ว่ารับงานไว้นะคะพี่น้องคะก็ประมาณห้าแสนล่ะคันยายกิดว่าอ่าที่ตามเป็นข่าวมาเด้อค่ะเด้อสำหรับอันนี้แล้วก็หลังเราเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปถ่ายอ่าวิดีโอของคุณปิ๋มซีโฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้เงินมาแสนหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตามที่เว้านั่นล่ะตามเป็นข่าวตะก่อนล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับข่าวบันเทิงมื้อนี้เนาะค่ะเนาะน้องไอ้ก็คิดฮอดป้าถอนคือเก่าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ